สวัสดีครับทุกท่านครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับทางช่องเชฟปรุงบอทนะครับวันนี้มีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับวงการกีฬานำมาบอกมากล่าวกันเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลมาฝากกันเช่นเคยนะครับก็คงจะต้องให้กำลังใจกันต่อไปแล้วครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะครับได้พูดถึงองค์กรโลกเนี่ยนะฮะเขาออกมายอมรับสาวไทยของเราไปแล้ว EP นี้มาว่ากันเรื่องของสองสาวไทยที่เล่นอยู่ในยุโรปกันหน่อยผลงานของสองสาวค่อนข้างโดดเด่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอัชราพรคงยศแล้วก็ชัชชุอร โมกศรีโดยเฉพาะบุ๋มบิ๋มเนี่ยทำคะแนนรวมไปแล้ว58แต้มนะครับอยู่อันดับที่21ของลีกนะครับผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดและนัดที่4เนี่ยเจอกันกับทาง Turkish Airlines หรือว่าสายการบินของตุรกีนะครับดูเหมือนว่าทางซาริเย่จะได้รับข่าวดีนะท่านผู้ชมนะหลายคนผมเชื่อว่าปวดหัวกับโค้ชอย่างโค้ชเซลิกอยู่นะครับโดยเฉพาะแฟนวอลเลย์บอลไทยที่แม่นะครับจัดแท็กติกเนี่ยไม่ค่อยถูกอกถูกใจสักเท่าไหร่เจอทีมแข็งก็บอกเก็บตัวไว้เจอทีมอ่อนนะครับเพื่อเอาแต้มให้มันชัวร์ๆว่าอย่างนั้นนะครับสุดท้ายแล้วเจอทีมอ่อนก็ยังแพ้นะครับสำหรับโค้ชเซริกนะครับล่าสุดนะครับบอร์ดบริหารดูเหมือนว่าจะพูดถึงโค้ชเก่าด้วยนะฮะอย่างโค้ชครอกเซนท่านผู้ชมครับที่เคยคุมซาริเย่ในปี 2019 ถึงปี 2020 และปี 2021 ถึงปี 2022 นะครับก่อนที่โค้ชเซริกจะขึ้นมาทดแทนนะแหมเพิ่งแข่งไปเพียงแค่4นัดแต่เพียงเท่านั้นนะครับมีข่าวเรื่องการเปลี่ยนโค้ชออกมาซะแล้วนะครับแต่ก็ยังคงเป็นอาจารย์เก่านะซึ่งโค้ชเซริกเนี่ยก็เป็นมือขวานะให้กับทางโค้ชคอกเซนมาก่อนนะครับผมว่านะถ้าอยากจะให้จบไปเลยเนี่ยเอาโค้ชด่วนของเราไปฮะจบเลยครับทั้งชัชชุอรทั้งอัชราพรเนี่ยตบกระจาย <laughs> ถ้าได้โค้ชด่วนไปเนี่ยซึ่งผมก็อยากเห็นนะอยากเห็นโค้ชไทยของเราไปอยู่ในลีกเบอร์หนึ่งของโลกอย่างลีกของตุรกีเหมือนกันนะครับผมว่าระดับโค้ชด่วนสบายฮะในลีกของตุรกีคุมได้แน่นอนท่านผู้ชมซึ่งก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้เองเนี่ยสื่อทางฝั่งของตุรกีในเรื่องของการเปลี่ยนโค้ชเนี่ยกำลังไปที่พูดถึงนะครับเพราะว่าทางฝั่งของทีมชาติตุรกี เพิ่งแยกทางกันกับโค้ชกรุยเลตินะท่านผู้ชมครับโอ้โหก็เป็นข่าวดังอยู่พอสมควรเพราะว่าเป็นที่รู้จักกันดีนะครับระหว่างทีมชาติตุรกี กับโค้ชกุลิติเนี่ยก็ถือว่าอยู่ด้วยกันมานานแล้วนะครับที่สำคัญเองในศึกใหญ่ไม่ว่าจะเป็นศึกของ VNL แล้วก็ศึกของโอลิมปิกเนี่ยท่านผู้ชมครับตุรกี ก็ถือว่าได้เป็นเจ้าภาพนะครับในวีคแรกนะที่จะจัดขึ้นกันที่อังการาเนี่ยก็ต้องบอกว่าไทยของเราก็จะได้ไปเล่นที่นั่นด้วยนะครับสำหรับทัพวอลเลย์บอลสาวไทยของเราก็เป็นอะไรที่น่าแปลกว่าใครจะเข้ามารับไม้ต่อจากกุเลตินะครับในการคุมทีมชาติตุรกีแหม่มาคุมเซริเย่ไหมหลายคนก็ค่อนข้างเชียร์นะครับกุเลติเอง <laughs> ในทางสโมสรซึ่งเขาก็ มีทีมที่คุมอยู่แล้วนะครับสำหรับกุลิตินะล่าสุดนะครับสื่อใหญ่ของตุรกีท่านผู้ชมครับได้ออกมาพูดถึงซาริเย่ทีมที่มี2สาวของเราอยู่นะครับอย่างน้องบุ๋มบิ๋มแล้วก็น้องเพียวท่านผู้ชมครับซึ่งเขาออกมาพูดถึงในแมตช์ถัดไปนะครับที่จะเจอกันกับทางเติร์ดฮาวาหรือว่าเกอร์ติสแอร์ไลน์นะฮะสายการบินของตุรกีเขาพาดหัวแบบนี้ครับว่าเตอร์กิสแอร์ไลน์อยู่ห่างจากซาริเย่ซึ่งเนื้อหาของสื่อเนี่ยนะครับเขาได้หยิบยกบทสัมภาษณ์ของโพเดนนักตบสาวทีมชาติตุรกีท่านผู้ชมครับได้ออกมาสัมภาษณ์นะก่อนที่จะเดินทางมายังซาริเย่ซึ่งเธอบอกว่าเราเริ่มต้นฤดูกาลนี้ได้ดีตามที่เราต้องการเราต้องการชนะในแมตช์ต่อไปในการพบกับซาริเย่ซาริเย่เป็นทีมหนึ่งที่อยู่ในลีกที่ต่อสู้และไม่เคยยอมแพ้มันจะไม่ใช่แมตช์ที่ง่ายแต่เราจะต้องทำในสิ่งที่เราต้องการทำในสนามนั่นคือการเอาชนะให้ได้แบบ3เซตรวด นะครับโอเดนครับออกไม่สัมภาษณ์นะฮะแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าส่งสารถึง2สาวไทยของเราแล้วแหละนะครับค่ำคืนนี้เดี๋ยวรู้กันนะครับว่าจะจบที่3-0 เซตจริงหรือเปล่านะครับสำหรับนักตบสาวตัวหลักของทีมชาติตุรกีนะท่านผู้ชมซึ่งตอนนี้อยู่อันดับที่3ของตารางคะแนนสำหรับเกอร์ติสแอร์ไลน์นะฮะหรือว่าเติร์กฮาวาต้องยอมรับนะครับว่าทางฝั่งของซาริเย่เนี่ยดูเป็นรองนะสถิติเจอกัน2เกมล่าสุดเนี่ยนะครับทางฝั่งของซาริเย่แพ้ให้กับทางเติร์กฮาวาไป2นัดเลยนะครับก็มาให้กำลังใจสาวไทยกันต่อไปแล้วครับอีกหนึ่งคนเนี่ยที่เป็นที่พูดถึงกันมากนะครับสำหรับตัวเซตเตอร์ตัวใหม่หรือว่าตัว spiker นะครับของทางสโมสรเบซิสตัสท่านผู้ชมครับเพิ่งเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการซึ่งเรื่องนี้นะครับมันถูกเชื่อมโยงไปหานักตบสาวไทยของเราอย่างพรพรรณเกิดปราดนะครับหลังจากที่เธอนั้นพูดถึงสโมสรใหญ่นะฮะสโมสรหนึ่งในยุโรปท่านผู้ชมครับล่าสุดสโมสรเบซิสตัสนะครับได้ออกมาเปิดตัวไครยี่เลนนะผู้ชมครับเป็นนักตบสาวจากจีนซึ่งเธอเองก็มีส่วนสูง183เซนติเมตรนะครับซึ่งก็เป็นตัว spiker หรือว่าตัวเซตเตอร์อีกตัวหนึ่งที่ลีกของตุรกีครับดึงไปใช้งานในฤดูกาลนี้นะครับหลายคนก็เชื่อมโยงว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นสโมสรนี้ที่ความสนใจพรพรรณอยู่นะครับซึ่งมันมาเปิดตัวเอาช่วงที่แหมมันพอดิบพอดีจริงๆว่าสโมสรใหญ่เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนตัวเซตเตอร์ใหม่ซึ่งทางสโมสรเบซิกซัสนะครับเซ็นสัญญากับทางไครยี่เลนเนี่ยไป1ปีนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งก็ประกาศอย่างเป็นทางการนะผ่านหน้าเว็บไซต์ของทางสโมสรไปแล้วนะครับที่สำคัญท่านผู้ชมครับเธอเป็นเพื่อนกันกับทางพรพรรณท่านผู้ชมเล่นอยู่ในลีกของอินโดมาด้วยกันนะครับสำหรับสโมสรจาการ์ตาท่านผู้ชมครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆในเรื่องนี้นะครับมันคงจะไม่บังเอิญเกินไปใช่ไหมนะฮะที่สโมสรเบติสตัสนะครับพลาดกับกัปตันผู้แล้วไปดึงตัวไครยี่เลนนะไปทดแทนนะท่านผู้ชมนะก็เป็นอะไรที่น่าคิดอยู่เหมือนกันนี่ก็คือเรื่องราวจากทางฝั่งของยุโรปนะครับหันไปดูเรื่องราวทางฝั่งของเอเชียกันหน่อยเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับวอลเลย์บอลทางฝั่งของญี่ปุ่นท่านผู้ชมครับอย่างทัดดาวนึกแจ้งครับทีม JT มาเวรัตได้ดวลกันกับทางน้องเตยหัตถยาบำรุงสุขนะครับกับทางสโมสรโตโยต้าออโต้บอดี้คู่นี้เองครับสื่อญี่ปุ่นครับยกให้เต็มกราฟท่านผู้ชมครับความมันนะ แม่นะครับสู้กันไปถึง 5 เซตท่านผู้ชมครับและเป็นฝ่ายของน้องเตยหัตถยาบำรุงสุขสามารถเอาชนะไปได้ 3-2 เซตแบบสุดมันนะครับหยุดทางฝั่งของ JT มาเวรัสเอาไว้ได้นะครับที่กำลังจะทะยานขึ้นเป็นที่ 1 ของตารางคะแนนแล้วครับเป็นเอาทวิตของวีลีกครับออกมาพูดถึง2สาวไทยของเรานะครับอย่างหัตถยาแล้วก็ทัดดาวสำหรับตัวบล็อกกลางของทีมชาติไทยของเรานะครับได้โชว์ศักยภาพอย่างเต็มที่ให้แฟนวอลเลย์บอลญี่ปุ่นนั้นได้เห็นกันนะครับท่านผู้ชมครับ โดยเฉพาะทัดดาวนึกแจ้งท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยจุดไม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยสร้างสถิตินะครับขึ้นเป็นที่ 1สำหรับตัวบล็อกที่ดีที่สุดในลีกของญี่ปุ่นนะครับถือว่าสุดยอดเอามากๆนะครับด้วยผลงานที่ตีออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยสูงถึง 0.92% แซงหน้านักตบต่างชาติที่ดีที่สุดในลีกของญี่ปุ่นไปแล้วนะครับสำหรับน้องแนนของเรานะครับโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับทัดดาวนึกแจ้งตามภาพนี้เลยท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูฮะไฮไลท์มันๆของทั้งสองสาวนี้กันนะครับกินกันไม่ลงจริงๆสำหรับคู่นี้นะครับ JT มาเวรัสครับเสิร์ฟครับมาในชุดเขียวนะครับทัดดาวนึกแจ้งสวมใส่หมายเลข7นะครับส่วนทางฝั่งของ Toyota Auto Body น้องเตยหัตถยาบำรุงสุขใส่เบอร์ 20 นะครับท่านผู้ชมครับอ่ะมาดูช็อตนี้โอ้โห โตโยต้าเองทักทายไปก่อนครับแล้วก็เอาคืนบ้างจังหวะนี้ติดบล็อกฮะโหดมากนี่เป็นเซตที่5นะครับที่ผมเองเนี่ยเอามาให้ดูกันเซตสุดท้ายท่านผู้ชมครับความมันของคู่นี้เล่นเอาแฟนวอลเลย์บอลญี่ปุ่นนั่งไม่ติดแล้วครับโตโยต้าเสิร์ฟครับ JT รับได้จังหวะนี้อู้น้องทัดดาวเล่นเร็วครับแต่ไม่ตายครับจังหวะนี้ยกไปที่หัวเสาซัดเปี้ยงเขาให้ครับโอ้โหมีสะดุ้งเหมือนกันครับ JT มาเวรัสลูกตบฮะของทาง Toyota Auto Body ครับ แม่ดูฮะสาวๆของ JT มาเวรัสในฤดูกาลนี้ถือว่ามาดีนะครับดูลูกเสิร์ฟครับ ของทางฝั่งของโตโยต้าเจอมาจังหวะนี้เอาคืนบ้างยังไม่ตายครับกระโดดหลอกไปนิดนึงครับน้องเตยจังหวะนี้เอาน้องแนนขุดขึ้นมา ยกมาจังหวะนี้ซัดเปี้ยงเขาให้อ้าวยังไม่ตายครับเหนียวพอเหนียวแบบนี้ซัดเปี้ยงเขาให้ครับโตโยต้าอู้หูยังเหนียวอยู่แล้วยกมาหัวเสาบ้างหยอดจังหวะนี้อ้าวยังขุดขึ้นมาได้ครับน้องทัดดาวของเราครับจังหวะนี้ตบไปใหม่โอ้โหจะเหนียวไปไหนและทีนี้เล่นเร็วเลยครับทัดดาวโอ้โหสุดจริงๆดอกนี้ของเธอครับแม่ไหวพริบมันล้วนเดี๋ยวมาดูครับภาพช้าครับสองสาวไทยดวลกันจังหวะนี้เบอร์1ครับติดบล็อกของน้องเตยแล้วจังหวะนี้ JT จะเล่นเร็วดูครับโอ้โหน้องแนนทัดดาวครับเอาต่อหน้าต่อตาเลย <laughs> น้องเตยถึงกับมองบนเลยทีเดียวนะครับไม่ธรรมดาจริงๆครับสองสาวไทยของเราครับทั้งน้องเตยแล้วก็น้องแนนด้วยนะ ลูกนี้ครับเป็นลูกเสิร์ฟของน้องแนนครับทัดดาวนึกแจ้ง ดูครับลูกเสิร์ฟของเธออุ้ยบอลมันฮุบลงครับดิบโลขุดขึ้นมาเตยหลอกหัวเสาซัดเปี้ยงว่ายังไม่ตายนะครับหัวเสาเบอร์1ซัดเอาจังหวะหนีแม่ติดบล็อกแล้วออกข้างไปครับเป็นทางฝั่งของ JT มาวิรัตได้แต้มเลยครับ เบอร์หนึ่งนี่เธอเล่นดีมากนะครับวันนี้น่าจะติดอกติดใจหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเบอร์หนึ่งของ JT Marvelous นะครับเป็นลูกเสิร์ฟต่อเนื่องครับของน้องแนน จังหวะนี้นะครับง้างมาเสิร์ฟเข้าไปลิเบโรงัดขึ้นมาครับตัวหัวเสารออยู่แล้วเปี้ยงเขาให้ครับโอ้โหหนักหน่วงจริงจังหวะนี้ฮะของเบอร์ 9 ทางฝั่งของ Toyota Auto Body ครับดูภาพช้าครับ สุดต้านเลยครับไม่รู้จะบล็อกยังไงเหมือนกันนะครับเป็นลูกเสิร์ฟของทางฝั่งของ Toyota กันบ้างครับ มาดูช็อตนี้ท่านผู้ชมครับ ตบขึ้นมา ชิงไหวชิงพริบกันนะครับสุดท้ายหยอดดูครับสลับกันได้แต้มครับ ทางฝั่งของโรนะฮะนักตบสาวตัวต่างชาติก็ถือว่าลงมาเรียกแต้มได้อยู่บ่อยครั้งนะครับ ก็ถือว่าทางฝั่งของ JT Marvelous นะครับ พวกเธอเองก็มีนักตบไม่ได้สูงมากนะอย่างคนนี้เองก็น้องมินาเนี่ย160แต่เพียงเท่านั้นนะครับ มาดูครับจังหวะเสิร์ฟของ JT เสิร์ฟไปครับ โตโยต้ารับได้ครับหัวเสาครับรออยู่แล้วซัดเปี้ยงเขาให้ครับโอ้ยยังรับได้อยู่ครับทีนี้เบอร์หนึ่งจะเอาคืนบ้างเอายังติดบล็อกอยู่ จังหวะนี้ยกมาใหม่เบอร์หนึ่งซัดเปี้ยงเขาให้ครับยังไม่ตายครับทีนี้โค้งหลังไม่เอาครับเอาข้างหน้าดีกว่าทุบจังหวะนี้โอ้ บอลยังไม่ออกเลยครับ ต้องแก้ครับสำหรับ JT พอแก้มาแบบนี้เอาเข้าทางซะแล้วล่ะครับตรงนี้ นึกว่าจะตบแรงนะครับง้างมานี่หยอดเลยครับตรงนั้นเองนี่ก็เป็นลูกที่แม่ดูครับ แม่ฉลาดเล่นเลยครับ สำหรับทางฝั่งของ Toyota Auto Body ครับ เป็นลูกเสิร์ฟของ Toyota ครับ อีกหนึ่งจังหวะนะครับที่จะต้องดูกันจังหวะนี้เสิร์ฟไปรับได้ครับริโบโล ยกขึ้นมาจังหวะนี้จะหยอดสุดท้ายแล้วยังคลุกคลิกอยู่เบอร์หนึ่งตบแก้ไปก่อนงัดขึ้นมาได้ครับพองัดขึ้นมาหัวเสาเปี้ยงเขาให้ครับติดบล็อกโอ้โหออกข้างครับ เป็นแต้มของ Toyota Auto Body ครับโอ้โหไหลแล้วครับ แม่ Toyota เองเนี่ยเล่นแบบไม่กลัวเลยนะครับทีมหัวตารางคะแนนอย่าง JT Marvelous นะครับเสิร์ฟไปอีกครั้งหนึ่งครับ Toyota ยังรับไว้ได้เล่นเร็วจังหวะนี้ เบอร์หนึ่งตบยังไม่ตายยกขึ้นมาหัวเสาต้องตบจังหวะนี้อ้าวกลายเป็นดีไปซะงั้นนะครับแม่ ช็อตนี้เองเนี่ยไม่มี น้องแนนของเรานะครับถูกเปลี่ยนออกนะฮะ ตามตำแหน่งท่านผู้ชมครับ จังหวะนี้เสิร์ฟครับเสิร์ฟมารับไว้ได้ครับอ้าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องตั้งแก้ไปก่อนครับแต่จังหวะนี้กะตบทัชเลยครับสุดท้ายแล้วได้แต้มด้วยเลยครับเนี่ยฮะเล่นฉลาดมากครับเบอร์หนึ่งของทั้งสองฝั่งนี่ถือว่าโดดเด่นมากนะครับไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าแล้วก็ JT Marvelous นะครับปิดเซตไปนะครับ ถือว่าเธอสู้กันได้อย่างสนุกมากๆนะครับ ทางฝั่งของน้องเตยเองมาดูจังหวะนี้ครับลูกเสิร์ฟของโตโยต้าครับพอเสิร์ฟมาจะเล่นเร็วซัดเปี้ยงครับโอ้โหยังไม่ตายต้องขุดครับขุดแล้วต้องแก้แบบนี้ติดบล็อกของทัดดาวครับโอ้โหเธอสะใจมากครับดูครับวากเลย <laughs> จังหวะนี้ดูครับบล็อกเต็มมือเลยครับของทัดดาวนึกแจ้งครับ เจทีมาเวรัสเสิร์ฟบ้างครับนี่ก็เป็นสาวสวยอีกหนึ่งคนที่หลายๆคนจับตามองนะครับเบอร์ 8 ของ JT จังหวะนี้เสิร์ฟข้ามไปครับวิ่งอ้อมมาแล้วครับโค้งหลังไปจังหวะนี้เปี้ยงเขาให้โอ้โหยังไม่ตายเลยครับโตโยต้าตั้งขึ้นคืนบ้างโรเอาคืนบ้างโอ้โห3 เมตรสะเทือนไปเลยครับโอ้โรหมายเลข25ครับของทางฝั่ง JT มาเวรัสครับจังหวะนี้ดูครับหยอด และทีนี้จะเล่นโค้งหลังมาอีกแล้วครับหยอดคืนบ้างครับสุดท้ายครับออกคลั่งไปเองครับแม่เธอเสียดายเลยครับ ทัชดาวเองก็มาปลอบใจเพื่อนนะครับ <laughs> แม่เสียดายจังหวะนี้อยู่เหมือนกันครับ เป็นลูกเสิร์ฟของทางฝั่งของโตโยต้าครับเซตสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมเซตนี้ครับค่อนข้างที่จะ บีบหัวอกหัวใจอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าแต้มเนี่ย ไม่ได้ห่างกันเลยครับสลับกันขึ้นสลับกันลงโอ้โหจังหวะนี้พลาดเองครับของ JT มาวิรัสครับเป็นลูกเสิร์ฟของโตโยต้าครับโอ้งัดขึ้นมาได้ครับจังหวะนี้หัวเสามาแล้วครับโอ้โหยังขูดขึ้นมา ต้องเปลี่ยนฝั่งแล้วหยอดเลยครับโอ้โหดิโบโลยังตามมาแก้ได้แล้วเอาคืนบ้างโตโยต้ายังเหนียวครับแต้มนี้ต้องยกขึ้นสูงๆให้กับทางโล โอ้โห มีหงายหลังเลยครับดิโบโลของโตโยต้าออโต้บอดี้ครับเจออีซ้ายของทางโรเข้าไปครับโอ้โหท่านผู้ชมครับหนักหน่วงจริงๆครับจังหวะเมื่อกี้ท่านผู้ชมแม่นะฮะเด็กเช็ดพื้นนี่ต้องวิ่งไปเช็ดกันเลยแหละครับเพราะว่าพื้นลื่นนี่อันตรายเหมือนกันนะครับเป็นลูกเสิร์ฟของทางฝั่ง JT มาเวรัสบ้างครับจังหวะนี้ท่านผู้ชมอ้าวเสิร์ฟไปครับ โตโยต้าดักได้ครับจะเล่นเร็วหัวเสามาแล้วเอาคืนเลยครับทันควันฮะนี่แหละครับทั้งสองทีมนี้สูสีมากท่านผู้ชมครับกินกันไม่ลงจริงๆนะฮะวัดกันที่ความละเอียดนะครับใครละเอียดกว่าก็ได้แต้มไปเลยครับสำหรับคู่นี้ สื่อญี่ปุ่นบอกว่าเป็นคู่ที่มันสุดในวีคนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับจังหวะเสิร์ฟของโตโยต้าไม่ดีครับก็แจกแต้มให้กับทาง JT ไปแหมเพิ่งได้แต้มมาก็แจกไปแบบนี้แหละครับ แล้วก็เป็นทางฝั่งของ JT เองก็ดูจะมีการเปลี่ยนตัวเข้าเปลี่ยนตัวออกกันค่อนข้างบ่อยนะครับตามตำแหน่งหมุนเวียนกันไปแล้วครับสำหรับตำแหน่งของวอลเลย์บอล แม่จังหวะนี้นัดแนะกันยกใหญ่จะเอาแผนไหนนะครับเป็นลูกเสิร์ฟของทางน้องแนนทัดดาวนะครับ ลูกเสิร์ฟของเธอก็ไม่ธรรมดานะครับมันฮุบลงฮะจังหวะนี้เสิร์ฟเปิดออกไปข้างหลังครับแล้วจังหวะนี้ทุบฮะไม่ตายครับยกขึ้นมาแบบนี้หัวเสามาแล้วครับโอ้ยงัดขึ้นมาได้ยังไงฮะเอาทีนี้เองต้องแก้ครับตบแก้ไปแบบนี้ยังขุดขึ้นมาได้ครับเจทีแล้วเอาอีกครั้งหนึ่งครับโปรโอ้โห ลูกนี้เหนียวพอเหนียวแล้วจึงวัดกันโอ้โหดูความเหนียวของทางลีกญี่ปุ่นนะครับยังงัดขึ้นมาได้แล้วทีนี้จบไหมยังไม่ตายสุดท้ายแล้วเป็นฝีมือของโลอีไซพิฆาตอีกแล้วครับโอ้โห โอ้แต้มเมื่อกี้นี่เล่นเอาหายอกหายใจกันไม่ทันเลยครับแล้วอีกหนึ่งจังหวะครับเจทีเสิร์ฟมาหัวเสาเปี้ยงเขาให้ครับเอาคืนจนได้ครับนี่แหละครับได้แต้มมาก็ได้แต้มกลับแล้วครับสำหรับโตโยต้าแล้วก็ทางฝั่งของ JT มารัตนะครับโอ้โหโคตรมันจริงๆนะ ถือว่าเป็นลูกที่ จอแล้วนะครับลูกปิดเซตแล้วครับของโตโยต้าครับจังหวะนี้ครับงัดกันอยู่แล้วซัดเปี้ยงหยอดหยอดแล้วงัดขึ้นมาได้โหมีสไลด์สุดท้ายแล้วปิดคะแนนนี้จากคนนี้ครับโอ้โหน้องเตยหัตถยาบำรุงสุขของเราครับท่านผู้ชมครับโอ้โหซัดเปี้ยงเข้าไปครับดูภาพช้าครับยืนตบแบบสวยๆไปเลยครับโอ้โหสองสาวเราพ่นไฟใส่กันแล้วเลยครับแม่ระหว่างน้องเตยหัตถยาบำรุงสุขกับน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งนะครับนี่ก็เป็นแต้มสุดท้ายเลยครับซัดเปี้ยงเข้าไปครับโอ้แล้วเป็นทางฝั่งของ Toyota Auto Body ครับได้แต้มนี้ไปครองครับปิดเซตครับเป็นเซตที่5ครับทำให้พวกเธอเก็บชัยชนะไปได้ในเซตนี้ครับมันจริงๆท่านผู้ชมครับสำหรับนักวอลเลย์บอลสาวไทยของเราขึ้นชื่อลือชามากนะครับอยู่ลีกไหนก็โดดเด่นแหละครับท่านผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าท่านชอบคอนเทนต์ของผมแบบนี้นะครับที่สำคัญกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับมันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไป EP นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกท่านสวัสดีครับทุกคนครับ